พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
การฝึกให้มีสติและสมาธิ มาดูความหมายและประโยชน์ของสติและสมาธิกันนะครับ ความหมายและประโยชน์ของสติ สติหมายถึงความระลึก นึกได้ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ประโยชน์ของการมีสติมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ทำให้รู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ จึงทำสิ่งต่างๆได้ไม่ผิดพลาด สอง การมีสติใส่ใจกับการเรียน ทำให้มีความจำดีและมีผลการเรียนดีขึ้น สาม ทำให้พูดและทำเฉพาะในสิ่งที่ถูกต้องมีประโยชน์ สี่ เป็นพื้นฐานของการเป็นผู้มีสมาธินะครับ มาดูความหมายและประโยชน์ของสมาธิกันนะครับ สมาธิหมายถึงการตั้งมั่นของจิตใจ การทำจิตใจให้สงบ แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน ประโยชน์ของการมีสมาธิมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ทำให้จิตใจมั่นคง ทำสิ่งต่างๆสำเร็จ และได้ผลงานที่ดี สอง การมีสมาธิในขณะเรียน ทำให้เข้าใจในสิ่งที่ครูสอนและมีผลการเรียนดีขึ้น สาม เกิดปัญญาในการทำงานต่างๆนะครับ การฝึกสมาธิเบื้องต้น คือ การสงบนิ่งเป็นระยะเวลาหนึ่ง กำหนดรู้ในท่าทางและการหายใจเข้าออก ปฏิบัติได้ดังนี้ การนั่งสมาธิ หนึ่ง นั่งตัวตรง โดยนั่งขัดสมาธิบนพื้น หรือนั่งบนเก้าอี้ สอง วางมือขวาทับมือซ้าย หลับตาลง สาม กำหนดลมหายใจ ขณะหายใจเข้า ให้ภาวนาว่า พุทขณะหายใจออกให้ภาวนาว่า โธ จนอยู่ในอาการสงบ นักเรียนครับ การฝึกสมาธิสามารถฝึกได้ในอิริยาบถหรือท่าทางต่างๆ เช่น การนั่งสมาธิ การยืนสมาธิ การเดินสมาธิ การนอนสมาธิ เป็นต้นนะครับ การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยกิจกรรม การเคลื่อนไหวอย่างมีสติ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ และนี่นะครับ คือตัวอย่างการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ขึ้นลงบันไดอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ การทำงานอย่างมีสติ รับประทานอาหารอย่างมีสติ การฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน การฝึกตนเองให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ จะทำให้สามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ได้ผลงานที่ดี นักเรียนจึงควรฝึกตนเองให้มีสมาธิในการเรียนดังนี้นะครับ การฟัง ฟังอย่างตั้งใจ การอ่าน อ่านจับใจความได้ การคิด คิดว่าสิ่งต่างๆ มีคุณ มีโทษอย่างไร การถาม ถามสิ่งที่มีประโยชน์ การเขียน บันทึกสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อช่วยการจดจำนะครับ